เดี๋ยวล็อก มันเปิดไม่ออกลูกรอแก้มมาก่อนเนาะค่อยเปิดเนาะ มันเปิดไม่ออกลูก โอ้ยรอแก้มมาก่อนค่อยเปิด รอแก้มมาก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวแม่เปิดให้วันนี้รอแก้มมาก่อน ไม่ดื้อหรอกไม่ดื้อหรอกเดี๋ยวแม่มานะแม่ไปเก็บร้านก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวแม่มาเปิดให้ เดี๋ยวแม่มาเปิดให้นะ เดี๋ยวแม่มาเปิดให้ ไปละ